นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Basgamer คืออยากแกล้งคนไม่มีอะไรหรอกคืออยากจะมาแกล้งคนแก่ มาแล้วจ้า <laughs> การที่กูเป็นห่านนั้นน่ะมันไม่ใช่อาหารอย่างเดียวกูเป็นห่านนรกด้วยจักรยาน สวัสดีรองเท้า เฮ้ย ไม่มีสิทธิ์มาล็อกกูได้กูดันแล้วเอาดันยังไงวะ เออพังพังให้หมดพังให้หมดนี่ไงห่านนรกของจริงประตูยังทำอะไรกูไม่ได้เลยสลัดผัก <laughs> ถึงเวลาแล้วที่โลกมนุษย์จะปั่นป่วนเพราะกูคนเดียวไอ้แก คุยกันก่อนดิ คุยกันก่อนมองหน้ามองหน้าหาเรื่องนั่นแน่ไม่เคยเห็นหาเนื้อปะจิกเลยเอ้ยคุยกับกูก่อนได้ไหมฮะอย่าเพิ่งไปลูบหัวก่อนลูบหัวลูบหัว บ้านมึงแตกแน่กูพูดแค่นี้ เฮ้ย เฮ้ย โยโย โอ้โห เออเพลงมันใช้ได้เลยนะเพลงมันใช้ได้เลยอ่ะเด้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  อะไรอะไรแน่จริงก็มาสิแน่จริงก็มาที่ตะลุงหน้าโง่ไอ้สลัดผักไอ้กล้วยทอดโยโยโย โยโยมาทางนี้เข้าทางว้าโยโย ก็อยากฟังเพลงอ่ะทำไมห่วงอะไรอ่ะก็ช่วยแบกถุงปุ๋ยได้ไหมลุงนี่ไงช่วยแบกลุงลุงดูนี่ ลุงดู ผมขอช่วยงานได้ไหมมาผมขอช่วยครับผมขอช่วยงานจะมาช่วยงานน่ะ อ่ะกูไม่ต้องเข้าบ้านนะ ทำไมมีอะไรนิดนึงไม่ได้หรือไงขอมองเฉยๆ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยร้อนวิทยุอยู่ทางนี้โอ้เย่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ลุงลุง <laughs> ขอกินแยมได้เปล่าเอาหวงอีกก็แค่แยมเองโธ่เด็ดดอกไม้ในมือเธอเด็ดเลยแล้วกัน ลุง ถอนถอนต้นไม้ให้แล้ววันนี้มาทำงานไงลุงจ๋า ถอนต้นไม้ให้แล้วเนี่ย ก็ถอนต้นไม้ให้แล้วนี่ไงลุงขอบใจผมหน่อยขอบใจก่อนอย่าไล่สิ มีแผนมีแผนผมจะทำให้ลุงเปียกดึบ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 นี่เลยเอาไว้ตรงนี้แหละ จ้าเอ ตกใจอะดิลุง <laughs> วายตกใจอีกแล้วไม่มีไม่เห็นหรอกลุงไม่เห็นผมใช่ไหมเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นนะเด้ <laughs> ผมมีอะไรให้ลุงดูผมแบกถุงปุ๋ยเข้ามาในฟาร์มลุงด้วยไหนๆก็เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วผมจะทำงานให้ลุงไงกระพือปีกลุงร้อนไหมผมกระพือปีกให้ร้อนไหมร้อนไหมกำลังไปเอาถุงปุ๋ยใช่ไหม จบนะ เปียกไปหมดเลย <laughs>